สวัสดีค่ะพ่อไสวค่ะ
เออสวัสดีครับเออสวัสดี
สวัสดีครับพ่อไสวครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
มื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อไสวค่ะ
อืม
เป็นคลิปแรกเนาะค่ะ
ครับ
อืม
ของงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณพ่อว่าคุณพ่อฝันนี่ คุณพ่อฝันเมื่อไรคะคุณพ่อ
พันเมื่อคืนโอ้ย
ฝันเมื่อคืนเนาะค่ะ
พันคืนว่านนี่
คืนบ้านบ่คะ
อืม อืม
คืนบ้านเนาะค่ะ
คืนว่านนี่
ค่ะ ฝันได้สองคืนเนาะคุณพ่อ
ครับ
อืม
ค่ะ ฝันจังไดเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยก็ยังว่าฝันเห็นเป็ด เป็ดลอยน้ำองลงลงว่าแต่หัวแขทั้งในพุ่นมันมันบ่แม่นแขบมันเพิ่นแม่นเป็ดบาดนี่
อืม
มันเห็นข่อยแล้วมันก็พาเจ้าเขามาใส่ไปเด็ดเป็ดมันปีกมันควักมาใส่
อืม โอ้ควักลอยใส่เลย
มาฮอดเออ มันลอยมามันใกล้ๆเขาก็หักค้อนแล้ว เขาก็วี่ใส่มัน มันก็ยังบ่หนีไดมันยังลอยมาหาอยู่ มันหักบ่พอสิจับได้นั่นนะเอือ
อ มค่ะ
เป็ดนั่นลอยหน้าลอยหลังอยู่บ้าจังได๋น้อวะพอดีย่างปีนขึ้นไปฮอดอันตีนโพนแล้วก็เหลียวเบิ่งบ่เห็นเลยเป็ดบาดอย่างนี้มันหนีไปทางใด
อืม
ค่ะ
บาด
หายไปเลย
หายไปเลย อืม
เป็ดหายไปเลย
อืม เป็ดหนีเลย นี่แหละ เป็ดน้อยสองโตวมันสิเป็นแปดสองก็ได้เด้อ
อืม
จะมันเลขล่างก็บ่จักบ่ฮู้
ครับ
ค่ะ เป็ดเป็ดตัวใหญ่บ่คุณพ่อ
หรือแปดแปด โอ้ยก็พอดีเป็นบ่าวเป็นสาวนี่ล่ะซ้ำหนึ่งนี่ล่ะ
อืม ครับ
อืมค่ะ
คันบ่ใหญ่แห้งก็บ่น้อยแห้งนะ
เป็นเป็ดบ้านหรือเป็ดป่า
ครับ
เป็ดป่าเป็ดป่า
เป็นเป็ดป่าเนาะค่ะ
อืม
แปดแปดคุณพ่อให้มากับแปดสองเนาะค่ะ
อืม
แปดแปดแปดสอง
เออนั่นแหละ
ค่ะ
มีเท่านั้นล่ะ
เพราะว่าคุณพ่อฝันสั้นๆแม่นบ่รอบนี้
ฝันสั้นๆซ้ำนี้เลยบ่คุณพ่อ
เออ เท่านี้แหละล่ะบ่ได้พัน
อืม
อืม
ยาวเดะ
ก็บ่ต้องตีไปหลายตัวเนาะครับเนาะจับตัวเลขที่คุณพ่อเพิ่นให้มา
เออ
ค่ะ
นี่แหละครับแปดแปดกับแปดสองนี่ล่ะ
เออ เท่านี้ล่ะสองโต
ครับ
สองคู่นี่ล่ะ
อืม
คันมันเป็นเป็นไปได้นะ
ครับ
คันว่าน้อยมันพอบ่น้อยเกิน
สองแปดแปด
ครับ
ไปนะเป็ดน่ะมันใหญ่เติบอยู่เป็ดนั่น
ครับ กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นบ่าว
ค่ะ
เออกำลังสิเป็นสาวนี่ล่ะ
ครับผม ครับ
สามตัวเหรอคะคุณพ่อ สองแปดแปดงามบ่
จังว่าตีล่ะก็งามอยู่นั่นแหละล่ะ
เพราะว่าเป็ดสองตัวเนาะค่ะ
แปดแปด
เออ อาจจะเป็นไปได้แหล้วล่ะคันบ่แม่นเลขล่างก็สองโตน่ะก็แม่นคันสิตีซะสามโตน่ะก็สองแปดแปดหรือแปดแปดสองนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะมักอยู่แม่นบ่คุณพ่อ
เออในช่วงนี้ล่ะ คิดมากอยู่
ค่ะ
เออ
แปดแปดสองหรือว่าสองแปดแปดนี่แหละ
งามงามเลยเป็ดนั่น
อืม
หัวมันแดงจึ่งครึ่งเลยเลี้ยวเบิ่งเออ
สองตัว ย่างกันลงซองเลยว่าซั่น
ลอยเฮียงกันมาเลยได้เดือนนี้
อืม
เฮียงกันมาเลยคือเลขมันสิเป๋าบ่จักว่า
ค่ะ
เนาะครับ เกียดเป็ดสองตัว
อืมก็บ่
อืม
ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะครับเนาะแปดแปดเพราะว่าเป็ด
แน่เนาะคุณพ่อ
อืมนั่นแหละ
สองตัว
ค่ะ คุณพ่อฝัน
ฝันแล้วก็พอดีหูเมื่อ
อืม
ขึ้นวะฝันเด็กเลยนี่ว่า
สั้นๆ ส่ำนี้เลย
เออสั้นๆซ้ำนี่
ครับ
ฝันช่วงเวลาเท่าใดคุณพ่อจำได้บ่
ว่า ประมาณสิเข้าตีสามนั่นแหละยัง
ครับ
ยังบ่เกินสิบนาทียี่สิบนาทีดอก
อืม ครับ
อืม
สิฮอดตีสาม หูเมื่อขึ้นมาออกจากเป็ดแล้วก็พอดีหูเมื่อหูเมื่อขึ้นมาก็หูเมื่อเลยนะ
ครับ อืมครับ
ค่ะ
อืมไปกดเบิ่งโทรศัพท์มันตีสองกว่าๆสิเข้าตีสามนี่ล่ะ
ฝัน ครับ
อืม ค่ะ
คุณพ่อเพิ่นก็ฝันเห็นเป็ดลอยน้ำ
อืม
แต่เก่าเคยฝันบ่แนวนี่คุณพ่อฝันเห็นเป็ด่นี่
บ บ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่เคยฝันเห็นเป็ดจักเทื่อ
อืม
อืม
บ่พันจักเทื่อเห็นเป็ดเห็นอันนี้
ค่ะบ่แน่เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
อาจสิมาเบิ้ลก็ได้เนาะค่ะ
เออ
อาจสิมาเป๋าก็ได้ค่ะ
บ่เห็นบ่ชุดนั่นชุดข้อยฝันว่าเห็นช้างใหญ่มันเป็นเก่าอีกคือเก่าเนาะ
ค่ะ
ชุดนี้ก็ช้างใหญ่ก็เป็นเก่า
อืม
ช้างนั่นเขาไปจ้าเอมันชนเนี่ยเขายังจื้อความผันเขาได้อยู่เลย
ครับ
ค่ะ
มันมาแต่พุ่นข้อยผัดไปสิไปนี่แหละพอดีสิเลี้ยวในทางนะทางเดียว
ค่ะ
ครับ
มันเลยเฮ็ดจูรูอยู่เขาแล่นเขาเงาใหม่บาดนี้มันมันเอาง่วงมันจกหา
ค่ะ
ครับ
จกหาข่อยจะว่าสุดข่อยถือมันออกหาเก่าหรือเก่าหาดอกสุดนั้นข่อยก็ข่อยก็ได้อยู่
ค่ะ
ครับ
อืม
อืมเออเก่ามันเก้าเจ็ดบ่หนออืมเก้าเจ็ดแหละสี่เก้าเจ็ดด้นเตือไปละเลขบ่แม่น
ครับ
ค่ะ
อันนี้ดอก
รอบนี้ฝันเห็นเป็ดสองตัว
เออบ้านเห็นเป็ด
ลอยอยู่ในน้ำ น้ำนี่แม่น้ำเป็น เป็น เป็นสาหรือเป็น เป็นแม่น้ำ
มันเป็นแม่น้ำ
เป็นแม่น้ำใหญ่เลย
อืม
อืม ครับ
เป็ดน่ะสิลอยมาหาคุณพ่อแม่นบ่ตรง
มันลอยมันลอยตั้งหน้ามาใส่เลยแหละล่ะ
อืม
อืม
คอยย่างไปเลาะตีนโพนนอกในป่าขึ้นป่าสูงๆมีแต่ต้นไม้โอ้น้ำมันคือไหลแห้งแท้เขาว่าเขายืดข้อซอง
ครับ ขึ้นโพนส่องเลย
เออเป็ดบาดเป็ดบ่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 มามาเรื่อยๆโลดริ้วๆๆมาเฮียงกันเลย
คู่กันมาเลยลอยคู่กันมาเลย
เออลอยคู่กันมาเลย
อืม
มาฮอดโอ้ยที่แรกว่าแต่มันแขบ่แม่นหัวแขนะนี่ว่า
ค่ะ
มาว่ามันเป็ดบาดนี่เห็นแต่ปีกมันตีน้ำปับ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 เขามาใส่มาเบิ่งตัวตีเอาเบิ่งว่า
โอ้ ค่ะ
จับค้อนแหกหักค้อนวิ่งไปใส่แหงแต่แลนเข้ามาห่วย
อื ม
มาสิเอามือจับเดมือไปสิแหละมันบ่พอสิได้
ครับ
บ่พอสิถือมันมันก็เลยบ่ได้มัน
ค่ะ
คือจั่งสิซาวถือนี่ก็บ่ถูก
อืมค่ะ
เออมันคือมันหล่อเฮานี่คิดไปคิดมาบัดนี้เฮาก็เลยบ่ได้ดอกเป็ดนี่ว่ะย่างเบี่ยงๆขึ้นตีนโพนพอดีหูเมื่อขึ้นไป
ครับ
อืม
โพนนี่โพนใหญ่บ่คุณพ่อ
บ่บ่มันใหญ่ดอก
อืมครับ
พอสูงๆส่ำหนึ่งนี่แหละ
เลขคุณพ่อก็แปดแปดเนาะครับเนาะ
อืม
สองแปดแปด
สองแปดแปดค่ะ
ครับ
อืมแน่ล่ะ
ค่ะ แล้วก็แปดสอง สองแปดแปดแปด
ครับ
เออ
เนาะค่ะ ตัดเลนค่ะ
ตัวเลขตัวเดียวนี่ละ
นั่นล่ะ
ตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืม
สองแปดแปด
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณพ่อไสวค่ะ
ครับ
อืม
เป็นคลิปแรกเนาะค่ะ ของงวดวันที่หนึ่งมีนาคม
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
นั่นแหละ
เพิ่นก็ฝันสั้นๆเนาะค่ะ
อืมบ่ได้ฝันยาวดอก
ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเอาคุณพ่อก็ให้ตัวเลขมาแล้วค่ะ ค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อไสวเบิดสุผู้สุคนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เนาะค่ะ
อืม
ขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะขอบคุณค่
คร
ขอบัคุณครับ
บ
ะ
ขอบคุณพ่อครับ ขอบคุณคุณพ่อครับ ขอบคุณครับ สวัสดี
ครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องเล่าวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับคุณพ่อไสวของเฮาครับบัดนี้บ่าวทองพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขของคุณพ่อไสวให้กับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งกันเนาะครับว่าตัวเลขของคุณพ่อไสวในคลิปนี้งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคุณพ่อไสวเพิ่นให้ตัวใดมาครับผมครับผมสำหรับตัวเลขของคุณพ่อไสวเพิ่นก็ให้มาสองแปดแปดครับผมแปดแปด แปดสองครับผมตัวเดียวหางเดียวนะครับเนาะสองแปดแปดเพิ่นฝันว่าเห็นเป็ดสองตัวลอยอยู่กลางแม่น้ำใหญ่เพิ่นมาครับเพิ่นก็ให้มาเป็นสองแปดแปดครับผมสองแปดแปดตีจากความฝันเนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผมนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของพ่อไสวในคลิปนี้เนาะครับเนาะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวทองพูนนำนี้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผมที่เขามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนเนาะครับครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ